ข้าน่ะไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมพวกเรายังฆ่ามันไม่สำเร็จ ข้าพนันได้เลยว่ากลุ่มของพวกเรามีคนทรยศ
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะฮะชะมด
ทำไมงั้นเหรอ ก็เพราะตามปกติแล้วพวกเราทำงานสำเร็จทุกครั้ง ทำไมพวกเราในรอบนี้ถึงแพ้ ข้าพนันได้เลยว่าในกลุ่มของพวกเรามีคนทรยศแน่ๆ
นั่นเป็นเหตุผลที่แย่มาก เจ้าคิดได้ไงวะที่มาหาว่าเนมะเป็นคนทรยศ ดูสิเนมะทำเต็มที่แล้วนะในการต่อสู้ครั้งนี้
กล้ามากที่มาโต้แย้งข้า
ฉันจะต้องสู้แล้วว่ะ เดี๋ยว ชาโมเจ้าเลิกทำตัวไร้สมองได้แล้ว ไอ้ยามันคือเรื่องเล็กน้อยพวกเราก็ผิดพลาดกันได้
หุบปาก
หยุดกับสิ่งที่เจ้ากำลังจะทำซะ เพราะไม่งั้นได้เรื่องแน่ และอีกอย่างนั่นเพื่อนของเจ้าเลยนะ เจ้าจะฆ่าเพื่อนของเจ้าได้ลงคอเหรอ เป็นเพื่อนกันมาตั้งห้าปี
แล้วเพื่อนอะไรที่จะฆ่าเพื่อนร่วมงานล่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มไม่ไหวกับมันละ ฉันขอถามอะไรหน่อยนะโทสะ ปกติเอ็งรู้ตัวใช่ไหมว่าไอ้ชาโมดมันทำอะไร
คำตอบคือไม่ เพราะฉันอยู่ในร่างกายมัน ถ้าฉันจะรู้ฉันก็ต้องโผล่หัว
แต่โทสะ
ส่วนที่ทำไมมันจะฆ่าเองฉันก็ไม่รู้ อาจจะเป็นปมของมันในอดีตละมั้ง
ข้าคิดว่าพวกเราควรจะหาอะไรกินนะ เพื่อที่จะมีพลังงานไปสู้ต่อได้ถ้าพวกเราเจอพวกมัน เคไหม โอเคเบล่า ไปที่ร้านนั้นไหม
ทุกอย่างมันไม่ใช่ความจริง ก็แค่ช่วงเวลาใดสักเวลาหนึ่ง จะพาไปในช่วงเวลาที่แน่นอนเอง ตอบสนองความต้องการ